ก็สวัสดีครับ พอดีว่าวันนี้นะฮะเมื่อกี้นี้ได้เข้าไปใน เว็บนะครับ แล้วก็ได้ยินได้เห็นนะครับ มีคนเขามา เม้นว่า bigbike เอาไปซื้อแกงนะครับ bigbike เอาไปซื้อแกง ทีนี้เรามาดูกัน ในความเป็นจริงกันนะฮะว่า bigbike จะซื้อแกงได้ยังไงนะครับ เอาไปซื้อแกงได้ยังไง เพราะอะไรครับ นี่ฮะมาดู ดูครับ เราไม่สามารถ เอาแกงใส่ตรงไหนมาได้เลย นะครับ <laughs> ไม่ได้เลยนะฮะ ไม่มีตะกร้าหน้านะครับ แล้วก็นี่ครับไฮไลท์ U-Box มีอยู่แค่นี้เองครับ เรียก U-Box ได้ไหมเนี่ย มีแค่นี้นะฮะ ใส่แค่ถุงเครื่องมือก็เต็มแล้วนะครับ ส่วน แฮนด์นะครับแฮนด์ มันจะเป็นแนว slope นะฮะมัน จะต่ำ ต่ำครับ ไม่สามารถจะแขวนอะไรได้เลยนะครับ แม้แต่ถุงแกงนะครับ ถ้าจะเอาแขวนกระจกมาก็น่าจะได้อยู่นะครับ กรณีเดียวที่จะเอา bigbike ไปซื้อแกงได้ต้องทำยังไงครับ เอาเป้ไปครับ ต้องสะพายเป้ไปด้วยนะครับ และ bigbike ซื้อแกงจริงๆควรจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ นี่ฮะมาดูตัวจริงในการซื้อแกงนะครับ รถบ้านของเรานั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้คือ Honda Lead นะครับ 125 cc นะครับ เป็นรถซื้อแกงยังไง เดี๋ยวเรามาดูความอเนกประสงค์ของมันนะครับ นี่ เริ่มจากนี่ก่อนเลยนะครับ นี่ อันนี้สามารถ ห้อยถุงแกงได้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ของได้นะครับ ลึกอยู่นะครับเนี่ย ลึกอยู่ใส่ของได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอะไรรู้ไหมครับ นี่ครับ โอ้โห U-Box นะครับ 8 ลิตรนะฮะ ดูใส่หมวกกันน็อกได้เป็นใบเลยครับเนี่ย หมวกกันน็อกครึ่งใบนะเต็มใบก็ใส่ได้นะครับ นี่ครับจะเอากี่แกงนะครับ แบบนี้ แกงด้วยข้าวด้วยใส่ได้หมดเลยครับ ก็พอดีเห็นนะครับ ก็เลยมาทำคลิปขำๆให้ดูนะครับ ว่า bigbike ซื้อแกงมัน ในความเป็นจริงมันซื้อได้แหละ แต่มันยากหน่อยนะ <laughs> อย่างที่บอกต้องเอาเป้ไปนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถจะ ถือมาได้เลย เพราะว่า ทำไมผมถึงคิดว่าอย่างนั้น บางคนอาจจะเถียงว่าทำได้นะทำได้ทำได้แหละครับ แต่ว่าผมเคยลองแล้วนะครับ ไม่ work ครับไม่ work นะครับ